สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกคนเด้อที่ติดตามทางช่องกุ้งบาลาน้องอนุน,นมือนี้เฮากัมาลุยงานเห็ดลังคาบ้านทางลังบ้านพี่น้อง,งของรัวคือเก่าวพี่น้องมือนี้เป็นมือที่สองตอนนี้จะมินก็ยังอยู่บ้านอยู่นัง่งตอนนี้พี่พี่น้องเพิ่นเห็ดไปมาวานในกลับมือนี้กลายเติบเลยอาซานคนว่าห้ามือแล้ว เด็กพี่น้องเดีวนี้บอกกุ้งกันมายืนเบ่งหลังคาบ้านยืนแย่งบ้านเจ้าของพี่น้องแย่งตุกมือละบ้านนียสบายดี ยืนแยันบ้านเจ้าของมาเบิ่งหลังคาบ้านนั้นตัดสินใจยว่าสิเอาลงบ่เวลาจะเข้าเอาลงเวลาจักเช่นเขาลงมาเอาลงเวลาสิบสิบสองเส้นละสิบสองเส้นเราลงเพิ่มแต่ลงเพิ่มเป็นส่าวเส้นเราไม่ได้มันเส้นมันผลชีสากเขาพอหลังคามันซากกันแล้วเพราาะว่มันได้ระดับเลยเฮาก็เบิ่งมันได้ระดับเดียวกันเลยได้สิบิ่งมาทันแต่ว่าอยากเอาลงอยู่แต่จะมัน มันสีบวงามเพราะว่าบ้านเ้าใครก็ล่มมันก็ทากับตัวใหญ่มันต่างลงมาเลยมันก็ไ่ได้จู้ป้าอยจากป้าอยจากหาลงอีกแต่ว่าเพราะมันลงโบราณระดับในชาเพิ่อนกับิ่งมันขัดแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าวันนี้ก็เอาลงไปสักเช่นสิบสองบาทสิบสองเส้นสิบสองเส้นสิบสองเส้นเมื่อวานนี้เราลงไปชาเส้นมันอีสิบสองพอดีเป็นสามสามสิบสองนะสามสิบสอแต่วเอาลงหลายแล้วมันสีมันแงกว่ามันหัก โรงแรมมันสิบวซาก็หนึ่งมากแล้วก็ผลสิสะเขาทางเนีเพราะว่าจะชิได้อัพอีกสองสั่นแล้วมาเนี่ยโอ้ลังคามต้นกันด้วยดีปลาเด้อกาบอกุ้งกับสร้างกได้เอาลงเอาลงไปแล้วมือเท้านี้สิบสองเซนแต่ว่ามือวานนี่เขาลงไปแล้วเท่าเซนพอดีเป็นสามสามสิบตัวกาลงปลายเต๋อแล้วเนาะีอนนาคตมัสิเคน๋ยวปลาเบิ่งมันได้ระดับเดียวนะ พราะว่าเขายังพัฒนก่อฝืนยังพัฒนเตฝืนเตฝืนขึ้นไปนี่กันโอเคป่ะอันนี้จะสร้างเนยเพราะว่าสาาประกันให้เอาลงมันชิคกี้ลหไปก่อดนก็ยังกีฬาก็เชนเลยขึ้นไปนี่ก็สีสูงสนี่้ายน้องนางก็เกาะมามีกพอดีงมเอาลงให้ตำเนี่แมนโอเคแหะเอาเดี๋ยวให้ดูัจะ้าเดนน้ก็ลยะเศ้าลงไปสิเซนพอดีรวมทั้งเมื่อวานนี่เเซนเนาะน กือเ้ากระเอาลงไดรลาเติบแล้วเนาะสามพอดีสามสิบสองเซนกับที่ข้าทุบเสาออ้าลงนี่ยอดยังเพราะข้าซื่อเสาซื่อเสามันยาวเกินข้าวตอนไดทุบแต่ก็เป็นเสียวเวลานนหนึ่งแต่มันก็พอดีสรางคนแท้กรัดระดับตวนั้นมาพอดีม,มันได้สาก,กันเลยมันงามแล้วเขาเลย จะเปิดต้องได้ยบุบแต่วันเรียบร้อยแล้ววันนี้พี่น้องม่แต่เพิ่นเอาไม้ขึ้นมืออื่นก็น่าชิแล้วหละการพอดีไปสั่งสั่งกะชิก็น่าชิมื่นึองเนาะเหมือนมื่นจริงชิแล้วช่างเปิ้ลเข็ดไว้เติบได้เพิ่นมาหาหมื่นแล้วได้เป็นเบอร์ช่างเปิ้ลเข็ดทางน้อันนี้เดีอปลาเด้ออันนี้บอกกุ้งเอาออกเลยพอดีเมื่อเช้านี่ป้าเพิ่อนส่งมาลินน้ำตาเช้าบอกกุ้งว่าจะเอาออกจะได้กะต่อไม่นะมันพอดีมัน เกะเนาะแม่เพื่นว่าขั้นสีเผาไปแลมันฉีถือลังคาบ้านจะจะดำบะกุ้งบัได้นะเด้อป้าบัได้เผาทำบะกุ้งคุดคุดอ้อมแล้วก็เอาจักตัดออกทอดออกเป็นเงาเลยใช่เงาเยอะขนาดเงาไม่ได้เงาบ้านนี่เงาเลยเงาบางไงนึงบพอเห็นบัวบุญพอดีสามชีชั่วโมงแต่เสาร์นี่ลุยไกลฟอร์ดแล้วอ่ะเราไปยังไง ไวเดี๋ยวน้อประเดี๋ยวนไออยู่สมควรว่าหาวันแล้วพี่น้องขัดบัอกุ้งกะจับซอยเนะนั่นจะมีใช้หัวมันเกิดงานเอามากิดเดินแล้วมันก็ไว่น้อยแต่คอยกันดิอันนี้ฮาร์เซอมิงพัฒนาการไปปลูกมะเ้าเลยเป็นกระโดดเมื่อกี้นี่แมนเซาหรอเมื่อกี้นี่เนาะแมนเอาไปปลูกแล้วปลูกตั้งพุ่นหลังด้านหลังบ้านครับผมเล้วเด้อืมด่าสติมันตา เป็นธงบักใหญ่หนึ่งพี่น้องสรางคนก็รทำงานอยู่พี่น้องเพิ่นก็เห็ดคืบนาไปหลายตึบเพิ่นเห็ดกับลูกชายเพิ่นบักกุ้งเป็นก็มาจับจับนันจับนี่ซอยน้ำอันนี้นี่มันชีบาปุ่งขึ้นมาใหม่บาบาโกงแน่น มันจะยาวดินถมอะไรดินถมมันก็ตายพืชนั่นแหลนเชี่ยวก็ดินถมมันเป็นเปียงบ่หรือว่าสิขุดเอาอีกบ่าขุดออกบ่ได้ดอกห่างมันยาวมันดึงีินถุณไม่ใตชเชียดินถมแล้วดินถมแล้วมันกัดแ้วมันตายไปเลยดินถมแม่นี่เนาะเราจะมนยามันคืนบวกคืนดอกพยายามมันงอกปุุงขึ้นมาอีกนะไม่ใช่ดินถมถมแล้วก็เหยียบมันก็ตายแม่เนี่เนาะ อันนี้ฝนตกว่าน,นี่เบยมานำจนเต็มเมื่อวานนี้มาน,นำเครื่องเนืน่องมือนี้จนเต็มเลยฝนตกพี่น้องแส <พา S 1> งสีไข่แน่แต่ต้วาวนานแดดแห้งอันนี้ใส่ไม้ทีจะดโตขึ้นแล้วเจ็ดโตบ่ตที่แรกก็ใิ้ใช้ห้าโตขึแล้วอันนี้จะเอาข้างๆเลยนะเพราะว่าไม้หาซื้อมาเผื่อแล้วก็เลยเอาเจ็ดโตแล้วใช่ไหมใส่ทีขึ้นไปที อย่างนี้ใช่ไมครับโกนราคามันจะแรงหนาแข็งแรงเนาะกลายเป็นมือที่สองนั่นเนาะเวลาลมแห้งจัะเป็นหวางได้เพป็นการจิดตามตลอดได้วันนีพ่อครับคนกาแนะนำตลอดนะแล้วต้องขอขอบคุณป้าดลวยนะเด้อการที่ว่าป้าเลยเป็นลักเนาะแม่นเทากบ่่่คใเาแม่นเทำปะหูบปเข้าใจยังกะถามป้าน้ำป้าเขาก็บม่เคยมีบ้านเขาก็เนาะไม่เคยนะแเลยต้องปรึกษาป้าคนน้ำต้องปรึกษาผู้ใหญ่มีอันใด พี่พิษพลาดกับฮอกก้าคือว่าและพี่น้องมีบ้านครั้งแรกอาชีพมีพิษพลาดแนะ่ <c oughs> งานแรกนี่แหละต้องขอบคุณป้านั่ขอบคุณป้าละลายด้วยทีอ่ะติเตือนบอกน<บ>ุ้มิงตลอดขอบคุณละลายจ้าเราไม่เศร้าเด็กกาได้เจาะเสาลงมาอีกเา,ากพเดโอ้ยได้เห็นเหวียงลายเตือนล้วเอาเป็นอยเพง่ึเห็บให้เปิดกระยาเป็นงามอย่งามเพราะว่าเที่น่าอาชีพได้เห็นจมกันอีกเนาะทวารสร้างคักได้ใจฮอกเ้าเอบคนอีกสุดนะ นีกะไ้ถูกลงไปแล้วนะกการที่ถูกลงไปอีกมันก็จะตัแห้งเหตุสองคนนะเหุทายเพิ่นแต่ว่าเพิ่นไเมื่อชมบอกกุ้งกับมาดับซอยน้ำเพา่ามงานทำกับ้จับกนะนเบิงนจังได้แล้วไไระเบิเด้ออะไรให้คอยเด้อเพิ่นกระหิตะไกมานั่ง ดูเชียงนาหน่อยเรับนี่แหละพี่น้องมาเบิ่งน้ำสางมาเบิ่งเป็นเห็ดน้ำแล้วก็จับซอยไปน,น้ำเนาะจริงจริแล้วไว้กะเมื่ออื่นหน้าชีเอาไม้ขึ้นเมื่อเห็ดโคงลังคาแล้วเมื่อจะได้พอขึ้นเมื่อเราจะได้ไปสั่งสังกะสีดูเชีงเนะาะเอาซีเก่าด้วยแล้วกะสั่งสังกะสีมากระปุ่ม สามพันห้ามือแล้วไม่ห้ามือกสิเสียเวลานั่นี่แหละขนอติกายห้ามือกสิเสียเวลาน้ำทารสร่างกระชีเนาะว่าสร่างกระชีก็เป็นมือแล้วเขาไปสั่งเขาส่งอยู่ใกล้เติบสร่างกระชีก็อยู่จากบ้านเทากับใกล้เติบีเนาะก็ต้องได้โทรถามตัวเอเนาะโทรถามเพื่อนกระให้สร่างเพื่อนอันนี้เนาะไหลรังคายแล้ทางเพื่อนแทบไม่เมื่อมาทีดกระทายอยากจะมึงเถอะกระสิไปเองเนาะมันจึงชัว ยันยันโ<ม>ทรยันชื่อสารกันบอกเข้าใจไหมน้องก็เลยชิได้ไปเองกันดีกว่าแค่มัน <หา S 1> พิษพ <หา S 1> ่ายมาเลเซียหา,หายกับบุ๊มบินมาเลเซียหายเข้าดอกนะเพื่อนเฮ็ดผิดมากแต่เสียหายเพื่อนเท่าไรเพราะว่าเข้าบวเอาแล้วเพื่อนกระตีกลับไปแล้วกับสังกะชียรนั้นกะแกเป็นของเศษแกเพื่อนเสียหายแต่ละขั้นจะไปเองเนาะไม่อยากให้ใครเสียหายนะเนาะมันก็จะได้ช่วยทั้งสองฝ่ายเขาเข้าใจเฮาแล้วเนาะใครจะไม่อยากเสียหายเนาะกราพุดี ให้เบิง่งมื้อน,นี้ก็น่าสิเอาขึ้นกับเมือ่อไรมานั่ง,งยิมมงงงย้มพีม่น้องนั่งยิ้มนั่งดีใจดีใจแนวบ่าย่แล้วก็ดีใจกลาวหน้าไปหลายเติบหลังจากที่ยุตไปหลายเติบอีกอเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถามมาหล,าล่แต่บางูนเอ้ยสามีมาบ้านฮิปฮอดซะแล้วมาถ่ายบ้านให้เบิ่งเด้อช่วงนั้นมันบ่คึบหน้าก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่พอมันคึบหน้านกะน้องมอัปเดตให้เบิงเบ่งอ ตลอดพี่น้องเดีด๋ยวจะไปซื้อให้นัดบัวพอนัดบัวพอจะไ,ไปซื้อให้เอาใหม่คืนแล้วพี่น้องสองสี่หกเจ็ดพุริเจ็ดโตทีแรกบอกกุ้งผลมาที่ใส่หาโตแต่ว่าไม่เขาก็ซื้อมาหลายยุพี่น้องก็เลยใส่เป็นเจ็ดโตเลย บ้านจะได้แข็งแรงแน่นนะพี่น้องเวลาลมแหงๆมาเพราะว่าบ้านเฮามันก็จะอยู่สูงเนะาะใส่เจตโตกันดิลมแหงๆมามันจังบ่บ้านทำมันจะสูงนั่นแหละมันทับลมเต็มๆเลยแมนอยู่อันนี้ก็พอดดีช้ำกันครับบ้านใหญ่เลยเพราะว่าใส่เจตโตเาก็เลยจะเป็นชื่อนันนะอันนี้แต่ว่าระยะมันสั้นมันก็เกันหนานกว่าดีกว่า สวัสดีเที่รนกะแต่ที่ว่าครบเนาะมีทั้งห้องนอนสองห้องนอนหลักกับหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงอลักกับหนึ่งห้องครัวที่ว่าเป็นแบบบ้านที่เด็นรูปเนาะแต่ว่าอยู่แถวบ้านเทามันบ่ค่อยมีนะสิ่ไหเนาะบ่ค่อยมีดอกมันอัันนน้แถวบ้านเทามันจีบเลยว่าแยกออกนะพี่น้องห้องน้ำที่อยู่ออกห่างจากตัวเฮือนแต่ว่านี่เรามีห้องน้ำมีห้องครัวอยู่ในนั้นเลยที่ว่าครบครบเสร็จ กันเจ็ดหนี่กระเด็กเดินกัางคืนกระยานอีกเวลาเขาห้องน้ำกระยานครับกลางคืนเนาะมีลูกน้อยนะลาลูกของเขาลูกของน้าก็สบายเขากลัสบายใจเขากับวิญานอีกกายสมิงเองอะไรเป็นคนขี้ย่านเพราะว่าแทวไปกับมันก็มันบุคหอยลายเนาะแม่นเรนซันบรรทงยิมโบลายมีแต่คำมาอะไรอัดประตูอยู่ในขันย่านกีฬักีเลมในพี่น้องมือเอิญมีนมาเผยกับกบไม้ คือตัวสำเร็จเท็่ชิ้นแล้วไม่แต่คำว่าท่านการไม่ยืมแต่ตอนแรกของกาไปสั่งดูซิแค่นอกคำว่าท่านจมิงกะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเลย,ยจ้าบ้านเราคืบหน้าไปหอดจะทันได้แน่จะอัปเดตเนาะนะอัปเดตให้พี่น้องเบิง่งตลอดพี่น้องกับกะคืบหน้าไปเรื่อยๆเยนาะบ้านเรากะนะันเนาะที่ว่าปีนี้หน้าช,ชีสำเร็จเนาะ บ้านในฝันเขาก็ต้องขอขอบคุณป้าหลายๆเด้อขอบคุณแม่ฮักขอบคุณเอ็ซีเจนารักเมื่อสกคุลสกคนหน้าที่แบ่งลังใจให้ขอบกว่าบอกกุ้งมาตลอดเขาขอบคุณหลายๆเด้อถ้าบ่มีทุกคนเขาก็คือสีบ่มีมือนี้เนาะาตัว่าช่วยแต้เกินพันเกินความฝันเขาก็บ่คิดว่าฝันว่าเขาสีได้บ้านเนาะบ้านมีบ้าน บุคิดว่าฟ้าเลยงแฟน้องว่าชีได้ขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ฮักแล้วก็รป้าฮักแล้วก็รเอฟซีเมื่อสุกคู่สักวนหน้ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็สนับสนุนสนับสนุนเอามาตลอดขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อการคลิปนี้การชีได้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวแฟนน้องคลิปใหม่ควาใหม่พอกันใหม่ด้พี่น้องเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุขุนทุกคนอยู่ดีไม่แห้งก็เก็บได้ความไข่ยังมีเลยพี่น้องเด้อปรารถนาเช่นใดียวกับเขาได้เช่นนั้นกต่ช่วงนี้เราบช่วงโควิดก็หกษาสุขภาพจะได้พี่น้องเด้ออยู่มองได้ขอให้หักษาสุขภาพเนาะสุขภาพสำคัญสุดพี่น้องสวัสดีสวัสดีจ้าพี่น้อง